อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมีย ตัวผู้
ตัวผู้
เออลูกแมว ลูกแมวมีกี่ตัวลูก พาไปดูดิ พาผู้ชมไปดูดิ พาผู้ชมไปดู พาผู้ชมไปดูแมว หันกล้องก่อน มีกี่ตัวลูก โอ้
สี่ตัว
มี3ตัว ตัวสีขาว โอ้ยนี่
เดี๋ยวโอ้
เอ้ยมันจะกินน้ำเหรอลูก มันจะกินน้ำเปล่า
ใช่นะเดี๋ยว
เออ
ลองไปใกล้ๆดูก่อน
มันกินได้หรือเปล่า น้ำไม่ถึง น้ำไม่ถึง น้ำมันยัง น้ำมันสูง ต้องเพิ่มน้ำอีกหน่อย ลูกมันร้องหาแม่มัน เอ้า นั่นแม่มันไปหาแล้วนะ แม่มันไปหาแล้ว มันกินนมยังไม่อิ่มหรอมั้งเนี่ย
โอ้ยจะเหยียบลูกมึงเด้
เออ มันเห็นเปล่า มันนี่ มันนี่
มาแน่ มาแน่
เรียกมันดิ
มาแน่
ลูกแมวกับหลานสาว เออ แมวน้อยค่ะทุกคน
นั่นนี่เธอไปทำอะไร โอ้
ทำอะไร
เลียดากลูก
มันเลียดาก <laughs> ทำไมมันต้องเลียดากลูกมัน
ไหนดูดิ
เออ มันเป็นอะไร
มันอยู่ตรงนี้ไง
เออ มันเป็นอะไร
ยืนเหมือนกระต่ายเลย
มันหาลูกมัน ดูซิมันจะเจอไหม เห็นไหม สัญชาตญาณแมว มันหาลูกมัน เออ ดูดิมันจะเอาลูกมันได้ไหม เอาดู แกล้งกัน <laughs>
แล้วมันทำไม
เอาได้ไหม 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 ความสามารถมันเห็นไหม ปล่อยมันอย่าไปใกล้มัน เห็นไหม ความสามารถมัน บอกแล้ว ความสามารถมัน แมวมันยังสัญชาตญาณมันจะเอาลูกมันให้ได้ไหม ดูมัน ดูซิว่ามันจะเอาลงยังไง มันจะเอาลงมาไหมล่ะ หรือว่ามันจะอยู่ตรงหน้าตะแกรงรถ
ไหนดูก็ดีดีว่าเรามีกี่บาท ฮะ
ลงมาเลย
20 บาท
ลงมาเลย ไม่ลงเลย
จะเอาลูก
ไม่ลง ไม่ลง คาบมันคาบลูกมัน ลงไปเลย ห่วงลูกก็ห่วง กลัวแม่เอ็ดก็กลัว ลูกใคร
ลูกพี่
ไม่ต้อง
ลูกพี่ตั้ง
หยุด
ลูกพี่ตั้งหาก
หยุดเลย หยุดไหม เนี่ย
ออกไป
มันจะกลัว
ต้องมายุ่งกับ น้องพี่ ต้องมายุ่งเลย
มันจะกลัวทุกคน
อัน
อยากได้ลูกก็อูยากได้
นี้ล กแม่ฝนมาเล่นลูกแมว อันนี้ตัวผู้ตัวว่าตัวเมีย
อยากได้ลูกก็อยากได้คืนเนี่ยคาบไปแล้ว ให้มันคาบไปให้มันคาบไป
ยา โอ้ย
มันใจจะขาดแล้วให้มันไปกินนมซะลูกไป ให้มันคาบไปกินนมไป
กินเบี้ยตัวเอง
เอาแมวนอนเปหรือคนนอนเป เดี๋ยวมันตามลูกมันมาแล้วนะเห็นไหม ดูดิดู มันตามลูกมันมา
ไหลไม่มี ไม่มี
มันได้ มันหาลูกมัน มันหาลูกมัน เปิดดูซิเปิดดูซิ มันเห็นยัง ดูที่ว่ามันจะทำยังไง ดูซิดูซิอ่ะ
เอาลูกตัวเองขึ้นไปนะ
เดี๋ยวมัน จะทำยังไง
ฆ่าลูกมันไป
คาบคอไปละ
ไปแล้ว
มันห่วงลูกมันเนี่ย
ไปแล้ว ไปก็ตามไปแล้ว ไป
<laughs> มันห่วงลูกมันปล่อยมันยังไงก็อุ้มลูกมันกลับมานี่ดูดิมันจะคาบอีกไหม <laughs>